เมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมา สองสาวเท่สุดฮอต ฝ้ายสุภาพร และรักสุลักษณ์ ชวนแฟนคลับร่วมสัมผัสความสวยล้ำนำเทรนด์ แบรนด์แว่นตา Minimal และ functional อันดับหนึ่ง จากประเทศออสเตรีย Silhouette หลังได้สวมใส่ถ่ายแฟชั่นเซ็ตคู่กันครั้งแรก ให้กับบริษัท อายลิ้งค์ วิชั่น จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายแว่นตาชั้นนำระดับโลก Silhouette แว่นตาที่ได้ชื่อว่าเบาที่สุดในโลก แบรนด์เดียวที่องค์การนาซาให้การยอมรับและมั่นใจ ตัวแว่นทำจากวัสดุ Hightech Titanium เบาแต่แข็งแรง มีความยืดหยุ่นสูง นอกจากนี้ Silhouette ยังเป็นแว่นที่ไม่มีน็อต ไม่มีสกรูเป็นส่วนประกอบ Silhouette พร้อมเปิดตัวคอลเลกชัน TMA Icon Tinted Lens สี่สี สี่ สไตล์ พุ่งเป้าคนรุ่นใหม่ที่มีสไตล์ ด้วยนวัตกรรมย้อมสีเลนส์แบบไล่สี กรอบเจาะ ทำดีไซน์เลนส์ shape ใหม่ โอบกระชับเข้ากับใบหน้า
ก็บริษัท iLink Vision วันนี้นะครับมาเปิดตัวแว่นตายี่ห้อ Silhouette นะครับคอลเลคชันของรุ่น TMA นะครับเวอร์ชัน Icon Tinted Edition นะครับมาเป็นแว่นตา Functional อันดับหนึ่งของโลกจากประเทศออสเตรีย จุดเด่นของแว่นตาตัวนี้คือนอกเหนือจากที่ตัวแว่นตาเนี่ยไม่มีบานพับไม่มีสกรูไม่มีน็อตนะครับทำด้วยไทเทเนียมนะครับมีน้ำหนักแค่ หนึ่งจุดแปด กรัมนะครับเป็นแว่นตาที่เบาที่สุดในโลกนะครับเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่าเบากว่าลูกปิงปองหนึ่งลูกนะครับวันนี้เขามี Edition พิเศษนะครับก็คือรุ่น Tinted Edition Tinted Edition คืออะไรก็คือว่าตัวเลนที่เขามากับแว่นตาเนี่ยใส่สีเข้าไปด้วยนะครับอย่างที่ดาราทั้งสองท่านใส่อยู่นะครับไม่ว่าเป็นสีฟ้าสีชมพูสีเหลืองนะครับเพิ่มสีสันให้กับตัวกรอบแว่นเพิ่มสีสันให้กับใบหน้านะครับแล้วก็ทาง เค ที Optic นะครับสาขาเมกะบางนาเนี่ยเป็นที่เราเลือกในการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยครับวัสดุทำด้วยไทเทเนียมข้อดีของเขาคือทนต่อการสึกกร่อนของเหงื่อนะครับความชื้นนะครับความเค็มบนใบหน้านะครับถ้าเป็นกรอบแว่นตาทั่วไปนะครับที่ทำด้วยวัสดุเหล็กธรรมดาเนี่ยอาจจะใส่ไปสักพักหนึ่งผุเป็นรูนะครับหรือมันขึ้นสนิมเขียวนะครับแต่ Silhouette ทำด้วยไทเทเนียมนะครับเขาจะทนทานต่อพวกเหงื่อนะครับเพราะฉะนั้นเหล่านี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับ
รักใช่ไหมคะก็ค่ะอันต้องบอกเลยว่าแบรนด์ Silhouette เป็นแบรนด์แรกของรักเลยค่ะที่รักได้ร่วมงานด้วยแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆเพราะว่าสวมใส่ครั้งแรกก็รู้สึกเลยว่าแบบคุณภาพเขาเนี่ยคือแบบมันมันครบครันจริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบว่าน้ำหนักที่เบามากแล้วก็อ่าในเรื่องของความแฟชั่นที่แบบสามารถใส่กับลุคหลายๆลุคได้อันเนี้ยคือประทับใจมากๆเลยก็ขอบคุณทีมงานผู้บริหารมากๆเลยค่ะที่เลือกรักกับพี่ฝ้าย
ก็สำหรับฝ้ายก็แบรนด์ Silhouette ก็เป็นแบรนด์แรกเหมือนกันที่ถ่ายนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกเลยตั้งแต่แบบเราเป็นคนโซนนะเราก็ไปหยิบมาใส่เล่นอะไรเงี้ยตอนแรกยังไม่รู้แต่พอใส่ไปใส่มาโอ๊ยเบาจังเลยเบามากๆสมกับที่เขาเคลมว่าเป็นแว่นตาที่เบาที่สุดในโลกแล้วก็เป็นแว่นตาที่องค์กรนาซาก็คือให้การยอมรับในการที่นักบินนะคะจะใส่ขึ้นเครื่องได้หรือใส่ขึ้นไปในยานได้ก็คือเป็นแบรนด์เดียวในโลก ก็คือสมคำล่ำลือจริงๆค่ะเบามากๆ แล้วก็ไม่ปวดตาไม่ปวดหัวเลย ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยแล้วเราเป็นคู่แรกที่ได้ถ่ายในเอเชียด้วยค่ะ
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าก็ขอบคุณผู้บริหารทั้ง
ใช่ครับ
ใช่
ครับ
สองท่านนะคะที่ที่ให้โอกาสพวกเราค่ะ
ขอบคุณมากๆเลย
ครับ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศแรกในเอเชียนะครับที่เปิดตัว Collection Tinted Edition ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขามองว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นแฟชั่นที่สูงที่สุดในเอเชียนะครับผมคิดว่าณตอนนี้เราถ้าเปรียบเทียบอาเซียนด้วยกันเนี่ยเราเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเรื่องแฟชั่น
เรื่องแฟชั่น
เรื่อง trendy อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
คนไทยเนี่ยไปไวมากรับแฟชั่นใหม่ๆเร็วพอนะครับไม่แพ้พวกยุโรปหรอกไม่แพ้พวกอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยเลือกเอเชียเป็นประเทศไทยเป็นประเทศแรกนะครับในการเปิดตัวรุ่นนี้นะครับอย่างที่น้องเขาบอกชัดเจนเลยว่ามันเป็นแฟชั่นไม่เหมือนกับแว่นตากรอบสายตาทั่วไปเพราะว่าคุณสามารถใส่ไปเดินในห้างก็ได้เพราะว่าเลนที่มากับตัวกรอบเนี่ยมันไม่ใช่มืดถึงขนาดหนึ่งแว่นกันแดดนะครับแต่มันให้ความเป็นลุคของสีสันนะครับสีที่เป็นสีชมพูสีเหลืองอ่อนสีน้ำตาลอ่อนเนี่ยก็ไม่ได้เข้มเกินไปคุณจะใส่เดินไปในห้างเนี่ยมันก็ดูเท่
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางบริษัท iLink และก็น้องทั้งสองท่านด้วยนะครับว่าที่มาเปิดตัวแว่น Silhouette คอลเลคชัน ที เอ็ม เอ Tinted Lens นะครับครั้งแรกในโลกนะครับแว่น Silhouette เนี่ยทาง เค ที เนี่ยมีจำหน่ายมานานมากแล้วครับน่าจะสักสามสิบปีได้นะครับแล้วการที่แว่น Silhouette เนี่ยเราเห็นมันไม่มีอะไรนะครับเล็กๆบางๆนะครับแต่ว่าส่วนสำคัญนะครับว่าวิธีการประกอบกับวิธีการตรวจวัดสายตาแล้วก็การเลือกเลนส์สายตาให้เหมาะกับตัวแว่นเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะฉะนั้นเรามั่นใจมากครับว่าทาง เค ที Optic เนี่ยเรามีความเชี่ยวชาญที่จะส่งมอบแว่น Silhouette ที่เลอค่าเนี่ยให้กับผู้บริโภคได้ได้ดีที่สุดนะครับเนื่องจากเราประกอบมาเยอะมากนะครับปีปีหนึ่งเนี่ยเราขายหลายอันมากนะครับในวันนี้นะครับ Silhouette Collection Tinted Lens เนี่ยนะครับเราตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะครับโปรโมชั่นแรกเลยนะครับต่อแรกคือเราลดสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อที่สองนะครับเรายังมี Premium Gift Set ที่เป็น Limited Edition ให้กับทาง Consumer หรือผู้บริโภคด้วยนะครับส่วนที่สามถ้าวันนี้ใครซื้อแว่นตา Silhouette ก็มีโอกาสได้ถ่ายรูปร่วมกับน้องรักกับน้องฝ้ายนะครับในวันนี้ด้วยครับครับโปรโมชั่นนี้จะมีจนถึงกลางเดือนกลางเดือนหน้าก็คือเดือน ตุลาวันที่ สิบห้า ตุลานะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ในส่วนของ เค ที เองเนี่ยนอกจากจะ เอ่อ เปิดตัวคอลเลคชัน Silhouette ในวันนี้นะครับ สาขาอื่นๆนะครับ ลูกค้าสามารถไปใช้บริการได้ไปล้างปรับแต่งทรงหรือเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ซื้อจากที่ เค ที Optic ก็ตามแต่นะครับ ครับ ด้วยความยินดีนะครับ
ค่ะก็อยากฝากแฟนๆของฝ้ายนะคะ แล้วก็ทุกๆคนเลยที่มองหาแว่นตาที่เป็นทั้งแว่นตาแฟชั่น แว่นสายตาหรือแว่นที่ อ่าใส่เพื่อแบบกันแสงกัน ยู วี อะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำแว่น Silhouette ได้เลยค่ะ เพราะว่าใครที่มีปัญหารำคาญแว่นอย่างฝ้ายเนี่ยเป็นคนขี้รำคาญ แต่อันเนี้ย ชัดเจนเลยว่ามันเบาและสบายมากๆ อยากให้มาลองอยากให้เปิดใจลองจริงๆค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนค่ะ คุณภาพสูงจริง
ใช่ ก็รักเองนะคะ รักก็เป็น อ่า เป็นได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในตัวคนเดียวนะคะ รักคิดว่าคือแว่นเนี้ยสามารถใส่ได้ทุกเพศทุกวัย แล้วก็เข้ากับแบบทุกลุคเลย
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นแบบแต่งบอยๆก็ได้ เป็นหญิงก็ได้ หรือว่าจะแบบ เอ่อ จะแบบเป็นวัยรุ่น หรือว่ากลุ่มคนหลายๆกลุ่มกลางคนอะไรเงี้ย รักคิดว่าใส่ได้หมดเลย ก็รู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วก็ได้ลองดูค่ะ
ค่ะ